กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว อาริยา เงือกน้อยที่งดงามที่สุดในอาณาจักรแห่งท้องทะเล และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดสุดที่รักของเธอ เดินทางขึ้นเรือ และออกเดินทางไปสู่ทะเลอันแสนไกล การเดินทางเต็มไปด้วยความสุข ความงามของแสงอาทิตย์เจิดจ้ายามเช้า สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับทุกคน เจ้าชายที่รัก ข้าอยากล่องเรือไปกับท่านในมหาสมุทรอันงดงามแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลย เอ็ดเวิร์ดและอาริยาเก็บผลไม้เขตร้อนจากเกาะทุกแห่งที่พวกเขาไปเยี่ยมเยือน ทั้งสับปะรด มะม่วง มะพร้าว มะละกอ แก้วมังกร ราสเบอร์รี่ กล้วย มะนาว และอย่างอื่นอีกมากมาย พวกเขาได้ผลไม้สุดอร่อยจากทะเลทั้ง7มามากมาย และตั้งใจจะนำผลไม้เหล่านี้ไปให้ผู้คนในอาณาจักร วันหนึ่ง ในขณะที่เจ้าชายและเงือกน้อยอาริยากำลังชื่นชมความงามของมหาสมุทร พวกเขาก็สังเกตเห็นว่าในทะเลไม่มีสิ่งมีชีวิตว่ายอยู่เลย
เจ้าหญิงที่รัก เราไม่เห็นปลาในมหาสมุทรมา2-3 วันแล้วนะ สงสัยจังเลยน่ะ
นั่นสิ ข้าก็สังเกตเห็นเหมือนกัน ดอลฟี่เพื่อนของข้าไม่มาหลายวันแล้ว เงือกน้อยอาริยาเริ่มกังวลเกี่ยวกับอาณาจักรใต้ท้องทะเล เธอจึงตัดสินใจลงไปดูโลกใต้น้ำด้วยตัวเอง และไปเยี่ยมครอบครัวและผองเพื่อนของเธอด้วย เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดพาอาริยาไปยังหัวเรือ อาริยาเริ่มกังวล เจ้าชาย หากข้าไม่กลับมาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แสดงว่ามีเหตุอันตรายเกิดขึ้นใต้น้ำแล้วล่ะ เงือกน้อยอาริยาเดินไปที่ท้ายเรือและกระโจนลงไปในทะเล ทันทีที่เธอสัมผัสน้ำขาของเธอก็เปลี่ยนเป็นหางนางเงือกได้อย่างน่าอัศจรรย์ อาริยารีบว่ายน้ำไปยังอาณาจักรใต้ท้องทะเลลึก แต่กลับไม่เห็นเพื่อนปลาเลย ท้องทะเลก็ดูเงียบสงัดอย่างน่าประหลาด และว่างเปล่า เมื่อเธอเข้ามาใกล้ขึ้น เธอก็ร้องเรียกเพื่อนรักทั้งหลาย ดอลฟี่ เวลลี่ เพื่อนเพื่อนปู อยู่ไหนกันน่ะ แต่ไม่มีใครตอบเธอ อาริยาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงของทรายและน้ำ อาณาจักรใต้ท้องทะเลลึกและท้องทะเลฟ้าใสอันเปล่งประกายทั้งหมด ดูเงียบสงบและว่างเปล่าเหลือเกิน เงือกน้อยอาริยาว่ายไปยังเปลือกหอยในทราย เหล่าเปลือกหอยได้บันทึกเสียงและคลื่นทั้งหมดในโลกใต้น้ำเอาไว้ เหมือนกับสมุดบันทึกไดอารี่ อาริยานำเปลือกหอยมาแนบกับหู และฟังเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น วันที่สดใสและสนุกสนานในบ้านใต้น้ำของเรา ปลาหลากสีสัน โลมาและแมงกะพรุนต่างก็ออกมาเล่นกันอย่างร่าเริง เมื่ออาทิตย์ทอแสงผ่านผิวน้ำลงไปยังพื้นท้องทะเล แม่มดชั่วร้ายเวกาและเจ้างูก็มาเยือนเรา ข้าได้ยินว่าพวกเขาวางแผนจะแย่งชิงสมบัติของอาณาจักรเรา เวกาจะได้สร้างอาณาจักรของนางเอง ห่างไกลจากราชาโพไซดอนและครอบครัวของเขา จากนั้นเวกาและงูก็ไปพบแก๊งฉลาม และพวกเขาก็หายตัวไป ข้าเริ่มเคลื่อนตัวไปในทรายเพื่อจะเล่าสิ่งที่ได้ยินให้ราชาฟัง แต่ข้าก็ตกตะลึงไปกับสิ่งที่เห็น ตาข่ายจับปลาอันเบ้อเริ่มมันกำลังเคลื่อนตัวลงมาใต้น้ำข้าหวาดกลัวเหลือเกินข้าจึงรีบไปซ่อนตัวทันทีอาริยาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเธอวางเปลือกหอยไว้ที่เดิมและรีบออกไปดูตาข่ายจับปลาที่ว่าทันทีหลังจากว่ายน้ำออกไปได้สักพักเธอก็เห็นตาข่ายจับปลาขนาดมหึมาในนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ทะเลทั้งหลายรวมถึงดอลฟี่เพื่อนสนิทของเธอด้วย โอ้ โอ้ ดอลฟี่ในที่สุดข้าก็เจอเจ้าแล้ว
อาริยาเร็วเข้าช่วยพวกเราหน่อยมีตาข่ายอันใหญ่แบบนี้อีกตั้ง2 อันนะ
ในขณะที่เงือกน้อยกำลังวางแผนช่วยเหลือเพื่อนเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดที่อยู่บนเรือก็รอคำตอบจากเธออยู่ เธอหายไปนานมากจนเจ้าชายเริ่มกังวลแล้วเขาจึงหยิบผงวิเศษแห่งท้องทะเลขึ้นมาและกลืนเข้าไป จากนั้นเขาก็กระโดดลงไปในน้ำ ทันทีที่เจ้าชายลงไปใต้น้ำขาของเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นหางปลา และเขาก็รีบว่ายน้ำไปหาอาริยาให้เร็วที่สุด ในขณะนั้นเงือกน้อยกำลังพยายามจะนำตาข่ายจับปลาทั้งสามมารวมกัน และเธอก็สังเกตเห็นว่าเวก้าและเจ้างูก็อยู่ในตาข่ายนี้ด้วย เวก้า เจ้างูพวกเจ้ามาติดอยู่ในตาข่ายนี้ได้ยังไงกัน ไม่จริงล่ะเจ้ามาทำอะไรใต้น้ำเนี่ย ข้านึกว่าเจ้าเป็นมนุษย์ไปแล้ว ช่างเถอะน่าข้าไม่ทิ้งเพื่อนๆของข้าอยู่แล้วข้ามาช่วยพวกเจ้ามาช่วยเรา เจ้าเนี่ยนะ <laughs>
นางบอกว่านางมาช่วยเรา
นางว่าอย่างนั้นไม่ได้ยินหรือไงเจ้างูพวกเจ้าทุกคนติดอยู่ในตาข่ายนี้เวก้าพวกเจ้าออกไปเองไม่ได้หรอกถ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าคิดล่ะก็แม่มดแห่งท้องทะเลยิ่งในศักดิ์ศรีและพยายามทำลายตาข่ายด้วยตัวเองแต่ก็ไม่สำเร็จ เจ้างู ช่วยข้าด้วยดึงแขนข้าเร็วงี่เง่าจริงๆ ใช้หัวทั้งสองของเจ้าสิเวก้าหยุดนะเจ้ากำลังทำให้ทุกอย่างแย่ลงในขณะที่เงือกน้อยพยายามเตือนเวก้าชาวประมงก็เหวี่ยงตะข่ายลงมาจากด้านบนอีก โชคไม่ดีที่คราวนี้เงือกน้อยติดเข้าไปในตะข่ายด้วยข้าโดนจับไม่นะโอ้ย ข้าน่าจะระวังตะข่ายให้มากกว่านี้ <laughs> อย่าขยับอาริยา เจ้ากำลังทำให้ทุกอย่างแย่ลง ข้าจะออกไปจากที่นี่ก่อนเจ้าและทำลายอาณาจักรทั้งหมดซะ ในขณะที่เงือกน้อยอาริยากำลังดิ้นรนอยู่ในตะข่ายเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็มาถึง เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด เราอยู่นี่ เจ้าชายใช้พละกำลังทั้งหมดและกริชในกำมือช่วยอาริยาออกมาจากตะข่ายทันที
เราต้องหยุดโจรสลัดจับปลานั่น เจ้าหญิงเร็วเข้าก่อนที่พวกมันจะโยนตะข่ายลงมาอีก
รออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเรามาช่วย เงือกน้อยว่ายน้ำตามเชือกตะข่ายขึ้นไปเร็วมากจนเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแทบตามเธอไม่ทัน พวกเขารู้ว่าต้องหยุดพวกโจรสลัดให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่พวกเขาจะโยนตะข่ายลงมาอีก อาริยาว่ายขึ้นไปยังพื้นน้ำและตะโกนใส่เหล่าโจรสลัด นี่เจ้าโจรสลัด เจ้าโยนตะข่ายลงมาในมหาสมุทรไม่ได้นะ มีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ในท้องทะเล เจ้าจะทำร้ายพวกเขาไม่ได้นะ โจรสลัดจับปลาไม่สนใจอาริยา และพยายามจะโยนตะข่ายลงไปในมหาสมุทรอีก อาริยาจึงประกบมือเข้าด้วยกันแล้วกระโจนขึ้นไปในอากาศ
นั่นมันนางเงือกนี่นะ
เมื่อเหล่าโจรสลัดได้เห็นเงือกน้อยเข้าก็ทั้งกลัวและประหลาดใจ
ดูนั่นสิดูนั่นสินางบินได้ด้วยนะ
อาริยาใช้พลังวิเศษของตนสร้างคลื่นขนาดใหญ่และลมกรรโชกส่งผลให้เรือของเหล่าโจรสลัดจับปลากระเด็นไปไกลจากตาข่ายและอาณาจักรใต้ท้องทะเล เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดรีบตัดตาข่ายออก และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลก็เป็นอิสระแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายบางตัวก็รีบหนีไปอย่างรวดเร็วโดยไม่แม้แต่จะขอบคุณเจ้าชายและอาริยา เวกาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่อาริยาเป็นคนมาช่วยนาง
ท่านราชินี นางเงือกน้อยช่วยเราไว้จริงๆ
นางช่วยชีวิตเราไว้ก็จริงนะเจ้างู แต่นี่จะไม่เปลี่ยนแปลงภารกิจของข้า ข้าจะต้องทำลายอาณาจักรให้ได้และสมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของข้า <laughs> เพื่อนๆขอบคุณเงือกน้อยและเจ้าชายที่มาช่วยเขาไว้ เราจะเป็นผู้ปกป้องโลกแห่งท้องทะเลตลอดไปไม่ต้องห่วงนะและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลก็สัญญาจะปกป้องเรือของอาริยาและเจ้าชายตลอดไป และพวกเขาก็ว่ายน้ำอย่างเบิกบานไปสู่น้ำทะเลสีน้ำเงินอีกครั้ง ความกล้าหาญและความเมตตาของอาริยาและเจ้าชายทำให้เกิดสันติสุขในอาณาจักรใต้น้ำและอาณาจักรบนดินต่อไปและพวกเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในปราสาทริมทะเลที่สวยงามที่สุดมีเจ้าหญิงอาริยาและเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดอาศัยอยู่ ในตอนเย็นพวกเขาทั้งสองจะไปเดินเล่นแถวท่าเรือและชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน และในตอนเช้าพวกเขาจะว่ายน้ำทะเลเล่น เพลิดเพลินไปกับแสงแดด ไม่มีมนุษย์ผู้ใดในอาณาจักรนี้รู้เลยว่าจริงๆแล้ว เจ้าหญิงอาริยาเป็นนางเงือก แต่แน่นอนว่าเจ้าชายรู้
เจ้าหญิงของข้า ท้ายที่สุดทุกคนก็ต้องรู้ว่าเจ้าเป็นนางเงือก ทำไมเจ้าถึงอยากปิดเรื่องนี้เป็นความลับล่ะ
ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่มีเมตตาอย่างท่านเจ้าชาย ถ้าพวกเขารู้ว่าข้าเป็นเงือกแล้วก็ เมื่อใดที่เงือกน้อยอาริยาคิดจะเปิดเผยความลับของตน เธอก็จะนึกถึงคำพูดของพ่อเสมอ
ลูกรัก เจ้าต้องตระหนักไว้เสมอว่ามนุษย์น่ะอันตรายยิ่งนัก
วันหนึ่ง อาริยาและนางข้าหลวงในปราสาทกำลังเดินเล่นอยู่แถวชายฝั่ง แดกกี้ ไปเลย วิ่งไปคาบมาเร็วเข้า <laughs> แดกกี้ดูรักท่านมากเลยนะเจ้าหญิง เขาเป็นหมาที่ใจดีและซื่อสัตย์มากเลยล่ะลิลลี่ เจ้าหญิงเพคะ หม่อมฉันขออนุญาตถามอะไรท่านหน่อยได้ไหมเพคะ อือฮึ แน่นอน ถามมาได้เลย ข้าราชบริพารในปราสาท เพื่อนๆ แล้วก็ผู้คนทุกคน คิดว่าท่านเป็นเงือก จริงหรือเปล่าเพคะ เงือกน้อยตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน ณ ตอนนั้นเธอหวนนึกถึงความทรงจำอันสวยงามเกี่ยวกับอิสรภาพ และเรื่องราวต่างๆในมหาสมุทร ไม่จ้ะ เรื่องนี้ไม่จริง ข้าก็เป็นมนุษย์เหมือนเจ้านี่แหละ เพียงแต่ข้าชอบว่ายน้ำแล้วก็เฝ้ามองสัตว์ทะเลเท่านั้นเอง ขอประทานอภัยเพคะ พอดีทุกคนลือกันให้แซดหม่อมฉันก็เลยสงสัย ไม่เป็นไรลิลลี่ ถ้าเจ้าหญิงไม่ว่าอะไร หม่อมฉันขอกลับไปทำงานที่ปราสาทก่อนนะเพคะ นี่แน่ หลังจากที่ลิลลี่กลับไป เงือกน้อยอาริยาก็ไปยังท่าเรือพร้อมกับแดกกี้เจ้าตูบคู่ใจ ข้ารู้สึกเศร้ามากที่ข้าไม่สามารถบอกความจริงกับเพื่อนๆได้แดกกี้ แดกกี้เห่าหลายครั้งและมองไปยังมหาสมุทร แดกกี้ เจ้ากำลังจะบอกว่าข้าควรจะไปหาเพื่อนๆใต้ท้องทะเลใช่ไหม ในขณะที่ลิลลี่กำลังทำงานอยู่ในห้องโถงในปราสาท เธอก็เดินออกมาที่ระเบียงด้านนอกเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ และเธอก็เห็นอาริยาอยู่ที่ท่าเรือ ทันทีที่อาริยากระโดดลงไปในทะเล ขาของเธอก็เปลี่ยนเป็นหางเงือก ลิลลี่ประหลาดใจมาก เธอตื่นเต้นมากจนต้องวิ่งออกไปนอกปราสาท เธอแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่เห็น เธอจึงเริ่มเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง ในขณะเดียวกัน เงือกน้อยอาริยามุ่งหน้าไปยังอาณาจักรใต้ท้องทะเล เพื่อไปเยี่ยมโพไซดอน พ่อของเธอ พี่สาว เพื่อนรัก และดอลฟี่ เจ้าโลมาตัวจิ๋ว ผู้คอยรับฟังคำถามของอาริยาอยู่เสมอ ดอลฟี่ ข้ากลัวเหลือเกินที่จะบอกคนอื่นว่าข้าเป็นเงือก
ทำไมเจ้าถึงต้องกลัวล่ะอาริยา
ก็เพราะว่ามนุษย์อาจไม่เข้าใจและไม่ได้มีเมตตาเหมือนเอ็ดเวิร์ดนะสิ
ก็จริงอยู่แต่เจ้าก็ช่วยเหลือมนุษย์มาตลอดนะอาริยาพวกเขาไม่อยากทำร้ายเจ้าหรอกเจ้าน่ะเป็นเงือกที่โชคดีเหลือเกิน <laughs> เจ้าไม่คิดว่าพวกเขาจะเข้าใจหรอ
<laughs> นั่นสินะ เจ้าพูดถูกดอลฟี่ พวกเขาต้องเข้าใจแน่ๆ บนบกเพื่อนๆของลิลลี่แทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ทุกคนต่างคิดว่าลิลลี่กุเรื่องขึ้นมา ข้าไม่ได้โกหกนะ ข้าจะพิสูจน์ให้พวกเจ้าเห็นว่าเจ้าหญิงอาริยาน่ะเป็นนางเงือก พอตกเย็น ลิลลี่ก็แอบไปที่ท่าเรือพร้อมกับกล่องแก้ว เฝ้ารอให้อาริยากลับมา ลิลลี่รู้สึกเสียใจที่เพื่อนๆต่างหัวเราะเยาะเธอ และเจ้าหญิงอาริยาก็ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ใช่นางเงือก หลังจากนั้นสักพัก เธอก็สังเกตเห็นรอยริ้วคลื่นในน้ำ เธอจึงลากกล่องแก้วไปที่ปลายท่าเรือและหย่อนมันลงไปในน้ำ เงือกน้อยอาริยาผู้อยู่ใต้น้ำไม่ทันได้มองกล่องแก้วของลิลลี่ ซึ่งทิ้งตัวลงมาจากท่าเรือ กล่องนั้นใสจนแทบมองไม่เห็นจากใต้น้ำ เธอกำลังจะโผล่พ้นน้ำและเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ แต่แล้วเธอก็ไปกระแทกกล่องแก้วในน้ำเข้าอย่างจัง ก่อนที่จะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ฝากล่องก็ปิดขังเธอไว้ข้างใน ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่วยด้วย เมื่อลิลลี่รู้สึกว่าเชือกกระตุก เธอก็ดึงกล่องแก้วขึ้นมาและทิ้งมันไว้บนท่าเรือ พอเห็นลิลลี่ อาริยาก็รู้สึกมีหวังขึ้นมาทันที ลิลลี่ ลิลลี่ ช่วยข้าด้วย ขอโทษทีนะอาริยา ท่านเป็นนางเงือก แต่ท่านกลับโกหกข้า ข้าต้องพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่าข้าไม่ได้โกหกเรื่องท่าน ลิลลี่ลากกล่องแก้วไปยังพื้นที่ว่างเปล่าบนชายฝั่ง อาริยาพยายามแล้วพยายามอีกที่จะหนีออกจากกล่องให้ได้ แต่กล่องนั้นลงกลอนปิดไว้อย่างแน่นหนาทำให้เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้เลย เธอไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ทั้งบนบกและในน้ำ ในที่สุดรุ่งเช้าก็มาเยือน ลิลลี่ตื่นแต่เช้าเพื่อมารอเพื่อนๆที่กำลังเดินทางมา เธอใช้ผ้าคลุมกล่องแก้วเอาไว้ เงือกน้อยอาริยาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เธอมองไม่เห็นอะไรสักอย่าง แล้วเธอก็หวาดกลัวมาก ในที่สุดเพื่อนๆของลิลลี่ก็มาถึงชายฝั่ง นี่เป็นหลักฐานพิสูจน์ว่าข้าไม่ได้โกหก ดูเจ้าหญิงอาริยาของเราสิ เขาปิดบังพวกเรามาตลอดว่าเขาเป็นนางเงือก เพื่อนๆของลิลลี่ตกตะลึงมากจนแทบไม่กระพริบตา พวกเขาเข้ามาดูอาริยาใกล้ๆ เพื่อให้แน่ใจว่านี่คือเจ้าหญิงจริงๆ และพวกเขาก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วแม่มดเวกาแห่งท้องทะเลผู้กำลังจับตาดูมหาสมุทรอยู่ตัดสินใจเข้าช่วยอาริยาเพื่อหวังผลตอบแทนในภายหลัง ท่าทางอาริยาจะต้องการความช่วยเหลือ <laughs> ใช่แล้วช่างเป็นโอกาสที่เหมาะจริงๆเวกายื่นแขนปลาหมึกของนางขึ้นไปเหนือน้ำและยืดแขนออกไปจนถึงชายหาด นางคว้ากล่องแก้วที่อาริยาอยู่ข้างใน ลิลลี่กับเพื่อนๆตะลึงไปกับสิ่งที่เห็นและแน่นอนว่าพวกเขาหวาดกลัวมาก อาริยาพยายามทุบกล่องแต่ก็ไม่สามารถหนีไปได้เวกาลากเงือกน้อยอาริยาลงไปในมหาสมุทรและพวกข้าราชบริพารก็ได้แต่ยืนมองอยู่เฉยๆโอ้ไม่นะ ไม่นางปลาหมึกได้ลักพาตัวเจ้าหญิงของอาณาจักรเราไปแล้ว เวกาเปิดฝากล่องออกและปล่อยตัวเงือกอาริยาออกมา โอ้เวกา เจ้าช่วยข้าไว้ขอบคุณมากสำหรับน้ำใจของเจ้า <laughs> ใช่แล้วเงือกน้อยข้าช่วยเจ้าไว้และเพื่อเป็นการตอบแทนเจ้าจะต้องให้กุญแจไปสู่มหาสมบัติใต้ทะเลลึกกับข้าอะไรนะไม่ได้หรอก
ต้องได้สิ
ฟังนะข้าซึ้งใจที่ท่านช่วยชีวิตข้าไว้แต่ข้าไม่อาจให้กุญแจมหาสมบัติในอาณาจักรกับเจ้าได้หรอกเพื่อนกันน่ะไม่ทำความดีเพื่อหวังผลหรอกนะ เมื่อได้ยินดังนั้นเวก้าก็โกรธมากและอยากจะขังเงือกน้อยไว้ในกล่องแก้วตามเดิมนางจึงปาลูกบอลหมึกดำจากแขนปลาหมึกใส่แต่เงือกน้อยก็ใช้พลังเวทมนต์แห่งท้องทะเลป้องกันลูกบอลหมึกดำไว้ได้ และดึงแขนปลาหมึกอันน่ากลัวลงไปใต้พื้นทราย ฝากไว้ก่อนนะอาริยา เจ้าติดหนี้บุญคุณข้า เราควรทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนนะเวก้าหากเจ้าอยากทำดีเจ้าก็ต้องหัดเป็นเพื่อนที่มีความเมตตาบ้าง เมื่ออาริยากลับขึ้นบนบกเธอก็นึกขึ้นได้ว่าลิลลี่นั้นใจร้ายต่อเธอเหลือเกินแล้วเธอก็เสียใจมากเธอจึงรีบไปหาเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดและเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังพวกเขาจึงเรียกลิลลี่มาพบ ลิลลี่ข้าขอโทษที่ไม่บอกความจริงกับเจ้า ใช่ข้าเป็นนางเงือก บ้านของข้าอยู่ทั้งบนบกและในน้ำข้ารักทั้งสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรและผู้คนบนบก หม่อมฉันโหดร้ายกับเจ้าหญิงเหลือเกินขอประทานอภัยด้วยเพคะ วันต่อมาอาริยาบอกทุกคนว่าเธอเป็นนางเงือก ผู้คนและสิงสาราสัตว์ที่อาศัยอยู่ในประเทศก็ดีใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้พวกเขามีเจ้าหญิงผู้งดงามที่สามารถปกป้องทั้งอาณาจักรบนบกและในน้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วใต้ท้องทะเลลึกสีฟ้าครามมีอาณาจักรใต้น้ำทะเลลึกที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลทุกประเภท รวมถึงเหล่านางเงือกผู้งดงามด้วยวันหนึ่งฝูงปลาในอาณาจักรพบก้อนหินเปล่งประกายในบริเวณที่ลึกลับที่สุดในมหาสมุทร หินก้อนนี้สวยงามมากจนฝูงปลาพากันตื่นเต้นและอยากนำไปให้โพไซดอนราชาแห่งท้องทะเลดู แต่ทว่าก้อนหินก้อนจิ๋วนี้หนักมาก ฝูงปลาจึงไม่สามารถนำออกไปจากทรายได้พวกเขารีบว่ายกลับไปยังอาณาจักรใต้ท้องทะเลลึกและเล่าให้ราชาโพไซดอนฟัง หลังจากนั้นราชาโพไซดอนจึงไปที่ลึกลับนั่นด้วยตัวเองตามที่ฝูงปลาบอก เขาลองหนึ่งครั้งสองครั้ง นับถึงสามก็แล้ว แล้วใช้พละกำลังทั้งหมดที่มี แต่ก้อนหินก็ไม่ขยับเลยแม้แต่นิด
ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ
เมื่อโพไซดอนเข้าไปดูก้อนหินใกล้ๆขึ้นบริเวณรอบๆก็เริ่มส่องแสง และจิตวิญญาณของก้อนหินก็ปรากฏตัวขึ้นโพไซดอนตกตะลึงไปกับสิ่งที่เห็น ฟังข้าให้ดีนะราชาโพไซดอนหินก้อนนี้คือหัวใจแห่งมหาสมุทรและข้าคือจิตวิญญาณของเขาหากเจ้าขยับหินท้องทะเลทะเลสาบและแม้แต่แม่น้ำจะสูญเสียสีฟ้าครามไป สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลทั้งหมดจะต้องสาบสูญและทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
ท่านกำลังจะบอกว่าหินก้อนนี้เป็นหัวใจแห่งมหาสมุทรอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถ้าเจ้าขยับหัวใจชีวิตใต้ท้องทะเลจะต้องหยุดลงจิตวิญญาณแห่งมหาสมุทรหายตัววับไปหลังเตือนโพไซดอน เหลือทิ้งไว้แต่เพียงแสงสว่างของหินอันสวยงามนั้น หลังจากนั้นราชาโพไซดอนจึงสาบานว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องหัวใจแห่งมหาสมุทรไว้ให้ได้ อย่างไรก็ตามในโลกนี้ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี หนึ่งในคนไม่ดีก็คือพี่สาวปลาหมึกของโพไซดอนนามว่าเวกา เวกาแม่มดแห่งท้องทะเลมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการยึดครองอาณาจักรแห่งท้องทะเลทั้งหมดและเอาหัวใจแห่งมหาสมุทรมาให้ได้ นางจะได้ปกครองโลกแห่งท้องทะเลด้วยพลังอันชั่วร้ายเพื่อให้ได้มาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ ข้าได้กลิ่นความเปลี่ยนแปลงเจ้าโง่
กลิ่นอะไรเหลือท่านราชินี ข้าไม่เข้าใจเลย
กลิ่นของสิ่งที่กุมชะตาชีวิตไว้ยังไงล่ะเจ้าโง่ กลิ่นหัวใจแห่งมหาสมุทร
ท่านราชินีหัวใจแห่งมหาสมุทรมีกลิ่นด้วยเหรอ
เจ้าไม่เคยเข้าใจอะไรเลยเจ้างู
ใช่แล้วท่านราชินี แม้แต่คำพูดข้าเองข้ายังไม่เข้าใจเลย
เอาเถอะพวกเขาก็ไม่เข้าใจหรอกใช่ ไม่มีใครเข้าใจเลยใช่แล้วดีมากเจ้าโง่
อะไรนะท่านราชินี
คาถาปลอมตัว ใช่แล้ว ข้าจะปลอมตัวเป็นเงือกน้อยอาริยาแล้วข้าจะไปตามหาหัวใจแห่งมหาสมุทรจากนั้นก็ยึดครองอาณาจักรซะ <laughs> แม่มดเวกาสัมผัสลูกโลกไข่มุก2 ครั้งและท่องคาถาเวทมนต์ โอมพุดพุดปุ้งปุ้งฟูฟูฟู ทันใดนั้นเวกาก็กลายร่างเป็นเงือกน้อยอาริยา แล้วข้าก็กลายเป็นเจ้าหญิงอาริยาเรียบร้อยโอ้โหหางสวยจริงๆในขณะที่นางกำลังออกจากถ้ำเวกาเตือนเจ้างู อยู่ในถ้ำนะเจ้างู ถ้าคนอื่นรู้ว่าข้าเป็นใครแล้วก็แผนแตกกันพอดีจากนั้นนางถึงเริ่มออกว่ายไปยังอาณาจักรใต้ท้องทะเลลึกตอนนั้นเจ้าโลมาน้อยดอลฟี่และวานเวลลี่เพื่อนสนิทของอาริยาก็มาต้อนรับนางเพราะคิดว่านางเป็นอาริยาจริงๆอาริยา
ดีใจจังเลยที่ได้เจอเจ้า อี เหม็นขี้หน้าจริงเลย
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าอาริยา
ป่ะเราไปเล่นที่สวนสนุกปลากันดีกว่าเอาไหม
โอ๊ยแล้วนี่มันกงการอะไรของเจ้าโตป่านนี้แล้วยังไปเล่นสวนสนุกปลาอีก
แต่เราชอบไปเล่นสนุกกันในสวนนี่นาอาริยา
นั่นมันเมื่อก่อนไปเล่นกับเจ้าวานนี่ป่ะข้าเป็นเจ้าหญิงนะ ข้าไม่ไปเสียเวลาเล่นสนุกอยู่ในสวนสนุกหรอกข้ามีงานต้องทำมากมายบายดอลฟี่กับเวลลี่โมโหที่อาริยาปฏิบัติกับตนแบบนั้น
ข้าว่ามันแปลกนะที่อาริยาทำร้ายความรู้สึกของพวกเราแบบนี้น่ะข้าสงสัยว่าเธอมีปัญหาอะไรแล้วไม่ยอมบอกเราหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าเราไปคุยกับเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเราอาจจะรู้ก็ได้ ในขณะที่ทั้งสองว่ายไปยังชายฝั่งปราสาทของอาณาจักรบนดินเวกาที่ปลอมตัวเป็นเงือกน้อยอาริยาก็เข้าไปในอาณาจักรใต้ท้องทะเลลึก พี่ๆของเธอให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแต่เวกาไม่ได้มองหน้าพวกนางเลยด้วยซ้ำอาริยาเกิดอะไรขึ้นเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทุกคนจะต้องถามว่าข้าเป็นอะไรหรือเปล่าน่าเบื่อซะจริง แล้วนี่ท่านพี่หมายถึงท่านพ่อ ท่านพ่อไปไหนซะล่ะบอกมานะ อาริยาทำไมเจ้าหยาบคายเช่นนี้ล่ะ งั้นก็ไม่ต้องบอกเดี๋ยวข้าไปหาเองถอยไป เวกาทิ้งพี่สาวอาริยาไว้ตรงนั้นและออกตามหาโพไซดอน เจ้าโลมาดอลฟี่และวานเวลลี่ก็มาถึงปราสาทพอดี
เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด
เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เมื่อเจ้าชายได้ยินเสียงพวกเขาก็รีบวิ่งไปที่ปลายท่าทันที
ดอลฟี่ วิลลี่
เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด มีอะไรเกิดขึ้นกับอาริยาหรือเปล่าอ่ะ
เธอทำตัวไม่น่ารักกับใครเลย
อาริยาเหรอ อาริยาไม่ได้ไปใต้น้ำเลยนะ วันนี้นางอยู่กับข้าทั้งวันเลย
ฮะ
หอเงือกน้อยเห็นเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดยืนคุยกับเพื่อนรักอยู่จึงรีบเดินเข้าไป หา
ฮะ
อาริยา
อาริยา ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่ งั้นอาริยาที่หยาบคายกับทุกคนใต้น้ำมันเป็นใครกันล่ะเนี่ย
เงือกน้อยอาริยาประหลาดใจมากเมื่อได้ยินว่ามีอาริยาอีกคนอยู่ใต้น้ำข้าพอจะเดาออกแล้วล่ะรีบไปกันเถอะ อาริยารีบกระโจนลงไปในทะเล และขามนุษย์ของเธอก็เปลี่ยนเป็นหางปลาแล้วเธอก็รีบว่ายไปยังอาณาจักรใต้ท้องทะเลลึกอย่างรวดเร็ว แต่กว่าเงือกน้อยจะไปถึงอาณาจักรเวกาที่ปลอมตัวเป็นอาริยาก็เจอโพไซดอนพอดี ไม่เอานะท่านพ่อที่รัก ข้าแค่ขอดูหัวใจแห่งมหาสมุทรหน่อยเดียวเองได้โปรดเถอะนะ
ทำไมเจ้าเซาซีจังอาริยา ข้าปฏิเสธเจ้าไปหลายครั้งแล้ว
ได้โปรดเถอะนะ นะ โอ้ยข้าบอกว่าได้โปรดยังไงล่ะ
พอเวกากำลังจะใช้พลังเวทมนต์อาริยาตัวจริงก็มาถึง
โอ้อาริยา เกิดอะไรขึ้นนะใครเป็นตัวจริงกันแน่
พ่อคะหนูคือตัวจริงนางคือแม่มดเวกาโอ้ยไม่ใช่นะท่านพ่อข้าต่างหากคือตัวจริง โพไซดอนสับสนมากและไม่รู้ว่าใครคือลูกสาวตัวจริง นางจะหลอกท่านรีบไปที่หัวใจแห่งมหาสมุทรกันเถอะหัวใจแห่งมหาสมุทร ข้าไม่ให้เจ้าจับหรอกเวกาไม่มีทางณตอนนั้นโพไซดอนรู้ว่าอาริยาที่พยายามปกป้องหัวใจแห่งมหาสมุทรคือลูกสาวของตนเขาจึงยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและชี้ไปยังอาริยาอีกคน สายฟ้าฟาดทำให้ใบหน้าที่แท้จริงของเวกาถูกเปิดเผยโอ้ไม่นะไม่คาถาของข้าคลายแล้ว
กลับไปยังถ้ำของเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เวกา ก่อนที่ข้าจะต้องลงมือ
ข้ากลับก็ได้แต่มันไม่จบแค่นี้แน่นอนหัวใจแห่งมหาสมุทรจะต้องเป็นของข้าแม่มดแห่งท้องทะเลเวกาเอ่ยคำสุดท้ายและออกไปจากอาณาจักรใต้ท้องทะเลลึกราชาโพไซดอนและอาริยาผู้เป็นลูกสาวสาบานจะปกป้องจิตวิญญาณของมหาสมุทรตลอดไป เพราะคนดีย่อมตระหนักถึงคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ก้อนหินก้อนเล็กๆเพียงก้อนเดียว